ไปดีพี่น้องปองไปกันเบอร์ส,สุขุสุขคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับมือนี่เบลแมนไส้กับน,นำผ้าทานผู้ชมทุกคนมาอยู่ที่สถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองพี่น้องเฮามาบึงเฮาวาเบึง,าาบงและกับอัปเดตการกร่อสางไปนำกันในคลิปนี้พี่น้องหลังจากที่ว่าในประมาณหกเจ็ดเดือนก่อนเบวแมนไส้กับเคยมาถ่ายอยู่ในนี่ก็ถทอว่าการ่กรสางกันยังบทันสำเร็จไร้พอสมควร แต่ว่ามาปัจจุบันกกนี่ก็ถือว่าการก่อสร้างก็ถือว่าได้เกือบแปดสิบห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละพี่น้องสำหรับการก่อสร้างสถานีสถานีรถไฟล่าไทยแห่งที่สองที่ว่าอยู่เขตบ้านค่ำสวาสดเมืองไซเสถาพี่น้องตอนนี้บ่าวแม่นไซก็สิน้ำพาทุกคนย่างเบิ่งน้ำกันสำหรับในเขตการก่อสร้าง นี่ก็สิเป็นซานซาลาสถานีรถไฟพี่น้องที่ว่าสิเป็นสถานีรถไฟล่างคูพี่น้องทือว่าเบื้องนี้ก็สิเป็นระบบสองล่างเบื้องนั้นก็สิเป็นอีกสองล่างพี่น้องที่ว่าสิยาวออกไปตัดใส่เส้นทางเขตทางคอนขีดคำสวัสดิ์พี่น้องสำหรับเบื้องนั้นและในโซนนั้น,นก็สิเป็นเพื่อนจัดซันที่ว่าเป็นข้าเจ้าสางค้ายพี่น้อง ตอนนี้เฮ้กากะสิผาพี่น้องมายางเลาะเบิ่งเลาะสมกันพี่น้องสำหรับโครงการโก้างนี้ถือว่าเป็นสถานีที่ว่าค่อนข้างมีการออกแบบค่อนข้างว่าสวยงามและกกาท่านสมัยพี่น้องคข้าขๆกับเดินบินสากลวัดไต้เลยการการเห็ดป่านล่มของรังค่า สำหรับบอลนี่นาะจะเป็นสกายบล็อกพี่น้องสำหรับเบืืองนี่ก็คือว่าคนงานก่อสร้างกกำลังขุนเขียวในการก่อสร้างพี่น้องคือว่า มีความสวยงามได้พี่น้องืึว่าไก่ที่จะได้เปิดนํำใส่แล้วพี่น้องมีก็สิเป็นสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองซึ่งว่าเสื่อมความสัมพันธ์ด่านมีตรภาาพ,พี่น้อง นี่กัสิเป็นด่านเทิงของบอลผูดยสารการจองสื่อบัสสื่อปีโอเทว่าอยู่นี่ก็สีมีคนงานก่อสร้างยิ่งนำ้ำพี่น้องือว่านี่เป็นก็กำลังสาปูนีทว่าเขาสิยางเขาไปบอได้ยพี่น้องกำหรบบบอลบอลแม่นใจกับสิท้ายให้เป่งประมาณนี้ ถือว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นตอนนี้ก็สิเป็นการตกแต่งภายในพี่น้องสำหรับการตกแต่งสถานีถือว่าวัสดุส่วนใหญ่ที่ว่าเพิ่นใส่ในการก่อสร้า,สางส่วนใหญ่ก็สิเป็นเล็กพี่น้องถือว่าสิเป็นทางขึ้นสองเบื้องพี่น้อง ไปบอนขึ้นรถไฟสองคือว่าเป็นเบื้องที่สองสำหรับเบืนน้องนั้นเอาชิเห็นป่ายที่ว่าเป็นเคียนอยู่ด้านนั้นนอกพี่น้องคือว,ว่าบอนขึ้นรถไฟสองพี่ ที่ว่าเบื้องเบื้องนั้นก็สิเป็นเบื้องที่ว่าเพิ่นเชื่อมต่อกับเบื้องสถานีรถไฟท่านาแหลง่งพี่น้องถือว่าเบื้องนั้นก็สิไปท่านาแหลง่งออกไปใส่ครัวมิตรภาพนี้สิเป็นขันได้ทางขามไปขึ้นไปสู่ ขึ้นไปสู่สถานีพี่น้องถือว่าทางก็สิเป็นทางขึ้นของซานซาลาตัวนี้ขึ้นจากตัวนี้หลักขึ้นไปจะเป็นสกายวอล์อกยางขามไปสู่บอนซือปีถือว่าสิเสื่อมต่อกันเดี๋ยวบาร์เมนไซก็สิพาย่างไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง พี่น้องคือว่ามันเกิดเป็นสกายวอล์กยางขามไปใส่เบื้องของสถานีรถไฟเบื้องบนตึกของเป็นตึกอาคารสื่อปีนะพี่น้องบอนถาขึ้นรถไฟของฟูโดยซานคือว่ามันเกิมีแบบนี้อยู่ซองเบื้องพี่น้องคือกันคือว่าขลายๆกัน นี่ก็จะเป็นป้ายบอกทางพี่น้องบอนขึ้นรถไฟสองทางออกพี่น้องนี่ก็จะเป็นเต้นแคมของคนงานพี่น้องแคมของคนงานก่อสาร้าง ที่ว่าเฮาก็สิเห็นในปายพี่น้องสถานีคําสว่างกะซิตมีโกมานํากันพี่น้องเพื่อเพิ่นนําพาเฮามาถ่ายคลิปในมื้อนี้เพื่อขอขอบใจ2ซิตมโกหลายๆมื้อนี้ที่ว่านําพาเฮามานําพาให้เฮามาได้ถ่ายคลิป ประกามาอัปเดตค,ควาข่มขืบหนาของสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองน้ำกันพี่นอ้องชื่อว่าสำหรับล่างรถไฟนี่ชื่อว่าเิ่นดสร้างสัเร็จแลแต่นาอพี่น้องชื่อว่าเิ่นสางสําเร็จแล้วสำหรับล่างรถไฟ ยังขาแต่การตกแต่งสถานีแลวการเสริมต่อร่างเบื้องนั้นและในส่วนนี้ก็สิเป็นการติดตั้งคันได้เลื่อนพี่น้องคือว่าตอนนี้เป็นก,กากกำลังติดตั้งบ่ทันสเราะพี่น้องคือว่า่นก็นยังใส่ผ้าโปกอยู่อา,าปัเอาเบงระบุของคันได้เลื่อนเพิ่น ชือว่านนี่ก็สิเป็นตู่ของทอรดับเพิงพี่นอ้องชื่อว่าวัสดุหลักๆที่ว่า,า,า,วาพื้นนํำใสในการก่อสร้างอยู่ในนี้ก็สิเป็นเล็กพี่นอ้องชื่อว่าคนงานที่เราเห็น,นก็สิมีทั้งคนเวียดแล้วก็คนลาวสำหรับคนงานก่อสร้าง แล้วก็มีทั้งวิศวกรของคนไทยอีพี่น้องที่ว่ามาก่อสร้างอยู่ในโครงการนี้เ<ม>ถือเป็นสิ่งที่น่าดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจสำหรับคนล่าร้ายพี่น้องที่ว่าจะได้นำใส่รถไฟในมอนี้แล้วพี่น้องสำหรับรถไฟเดินทางไป มาหาสูระวางลาาไทยถือว่าเบื้องนี้เพิ่นเกสิมีการปรับแต่งนาดินอยู่พี่น้องถือว่าอยู่ในขั้นตอนของการประดับประดาอยู่ทางสันเลาแลยกะอยู่เขตขังของสถานีเาสิเบืองการออกแบบ ของสถานีนขดขางว่าสวยงามแล้วก็ท่านสมัยดีพี่น้อง ชื่อบรชื่อว่าบอน,นี่ก็สิเป็นล่างสองเบื้องพี่น้องแต่ว่าเขาไปเบื้องนั้นก็ชื่อว่าเพิ่นสิเป็นบอนสลับเป็นล่างแล้วก็ชื่อว่าเป็นล่างเพียงมีเพียงแต่สองล่างเท่านั้นพี่น้องแล้วเจา้าหนฮาิพาผ่านผู้สมขี่รถไปเบิ่งอยู่ในบอนที่ว่าทางออกของของรถไฟพี่น้อง ว่าทางออกของรถไฟเพิ่นจะเหตุเป็นไปแนวใดถือว่าสถานีรถไฟแห่งนี้ก่ตั้งอยู่ที่บ้านคํำสวาสดพี่น้องใกล้ๆกับโครงการบึงถาดลวงนี้เอง คือว่าเป็นโครงการหนึ่งของการโดยสารพี่น้อง อย่างเขาไปเบรงด้านในของกันตัวสร้างเมืองพ่น้องคือว่าเบบาพิ่นจะบดได้ว่างยังเนาะพ่น้องคือว่าเพิ่นให้เขามาทายทำใดอยู่สำหรับในโครงการนี้สำหรับอยู่ในตึกข้างในคือว่าห่างล้านเพิ่นกันยังยังต่้งพื้นสูงอยู่แต่ใดระวังสำหรับ หรือว่าอุปกรณ์ที่ว่าจะตกลงมากเพื่อยังอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งไปด้านชื่อว่าเพื่อว่านีการะี่เป็นการก่อสร้างของโครงการอยู่นี่อยู่ใน เฟสสามพี่นอ้องอยู่ในเฟสสามของโครงการตัวนี้กะชื่อว่าด่านทังออกทางเขาข้องด่านนากระชิมีอยู่สองเบื้องพี่นอ้องกระชิเป็นโจมเป็นแบบล้างข่าแบบเล่าๆนะพี่นอ้องการออกแบบการย่างบถิมของสไตล์ความเป็นเล่าอยู่สําหรับการก่อสร้างบัวจิตก่อสร้างแบบทันสมัยสาไดแต่กัย่างบถิมความ 变重我们学校的一 ถือว um, ่าการก่อสร้างที <ını> ่ว่าห้าเห็นนี่หูพางนี่ถือว่าเป๊ะเลยพี่น้องครับกับโมเดลที่ว่าเพิินเอาลงในการก่อสร้างที่ว่าเป๊ะเลยกับโมเดลที่ว่าเพิินได้อลงหูพางที่ว่าที่จะมีการก่อสร้างโครงการนะพี่น้องที่ว่าเป๊ะเลย ด่านลังค่านี่มีความสูงอยู่ประมาณอยู่ประมาณ10เมตรพี่น้องประมาณ12เมตรสำนั่นแหละความสูงของลังค่าของเพดานกว้างขวง ถือว่าเพิ่นการย่งก่อสร้างถือว่าเพิ่นการเล่งในการก่อสร้างพี่น้องถือว่าเป็นการถือว่าเพิ่นก่อสร้างมานี่กั2ปีแล้วสําหรับการให้สัมภาษณ์ของพอ,งองลุงหนึงที่ว่าเพิ่นรับพิศพอบอยู่ในโครงการนี้ที่ว่าอยู่ในโซนนั้นก็สิเป็นเบื้องของบอลชีบาสื่อบัตรสื่อปีพี่น้องถือว่าเป็นป่องป่องสื่อบัตรสื่อปี เดี๋ยวป้าเมนใส่กระสีผ้าทุกคนไปเบิงด้านหนาของตึกนี่พี่น้องเข้ามาย่างเบิงด้านหนาถือว่าเป็นเวลา เจ็ดเดือนพี่น้องทิวาบาแม่ไสกับบตุตเขามาทายให้พี่น้องได้สมสำหรับโครงการนี้สำหรับอยู่ในเขตนี้มีก็ถทอว่าสิบเป็นทางเขาเบื่องดานทางหนาพี่น้องเ่าวันนี้เป็นก,การ ปลูกต,ต้นไม้ตบแต่งด้านนาสถานีขเ่งน้ำกันเลยพี่น้องสำหรับด้านนาพี่ว่าเป๊ะๆเ,เลยพี่น้อง ถือว่าเบื้องงานก็สิเป็นสถานีฐานหน้าแหล่งพี่น้องถือว่าเบื้องครัวมีตรภาพล่าไทายเบื้องแต่ว่าเบื้องนี้ก็สิเป็นเบื้องเบื้องบานคํำสวัสดิ์พี่น้องทางนี้ก็สิออกไปใส่บานออกไปใส่เขตบ้บานหัวครัวออกไปทางนั้นพี่น้องเบื้องนี้ก็สิเป็นโครงการบึงถาดล้วง ชื่อว่าติดกับโครงการบึงสาดวงพี่น้องนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟลาไทยแห่งที่สองพี่น้องในการก่อสร้สางเฟสที่สามื่อว่าเพิ่นก่อสร้สางมากอะเกือบจะแล้วสมบูรณ์แล้วพี่นอ้องยังต่การตกแต่งเท่านั้นและและในการนำเสนอสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้พี่น้อง และสําหรับการก่อสร้างต่อไปถ้าสำเร็จแล้วบอแมน่นไสก็จะมาถ่ายให้ทานผู้สมได้เบิ่งอีกเท่อนึงสําหรับการเปิดน้ำใส่กระสิมาถ่ายให้พี่น้องเลยส้มอีกเท่อนึงแต่สําหรับคลิปนี้บอแม่นไส่ก็สิได้ขอลาไปก่อนกับมุมนี้พี่น้องสบายดีพี่น้อง